สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายตุ๋ง Channel ค่ะวันนี้
ยายตุ๋งจะคั่วไก่จ้ะจะทำไก่คั่วตะไคร้เดี๋ยวมาเอาตะไคร้ก่อนจ้ะตะไคร้ยายตุ๋งหลายๆแถวเนี้ยมาเก็บผักในสวนจ้ะไปเลย เก็บผักกันดีกว่ามา โอ้ยฮอลแลนด์สุกหรือยังเนี่ย ฮอลแลนด์เราต้นสุกหรือยัง
ตะไคร้ปลูกไว้หลายๆจ้า
เมื่อคืนกินฮอลแลนด์
มีตะไคร้ทั้งนั้นเลยนะ
กินฮอลแลนด์แล้ว ระบายดีดี เอากอนี้ดีกว่าเนาะ
เอา
กอที่อ่อนๆเนาะ
ตะ คั่วไก่นี่ต้องใส่ตะไคร้เยอะๆเนาะ
เออมันจะได้หอมๆ
อันนี้ยายตุ๋งสีอ่าตำเครื่องแกงเองคือเก่าละจ้า
ทำเครื่องแกงหอมๆใส่สมุนไพรเยอะๆอ่ะตะไคร้หลายๆ ตะไคร้เขาเยอะแยะดอก ไข่อ่อนๆ เอานี่ก็จะรู้ทั้งเกาะเลยเหรอ ถ้าไม่กินมันก็จะแก่ เอาหมดเกาะเลยมั้ง
เอามาโหลด
เอาไม่เลยให้ยายดู <coughs> นี่ตะไคร้กำลังอ่อนจ้ะเนี่ยถ้าเราบอกกินมันจะแก่ แก่แล้วก็ไม่น่ากิน นี่จ้าตะไคร้ก็ได้มาแล้วเดี๋ยวจะไปเก็บอะไรนะใบยี่หร่าใส่ใบยี่หร่าด้วย
ตัดดากมันออกไง ตัดใบมันออกไหม
ประมาณ
อืมนั่นแหละ
นี่จะประมาณนี้
มะละกอจ้ะ
กอเยอะแยะเลย
มีทุกมุมเลย
ว่าตรงนั้นเหลือง
หืม
กอสุกด้านโน้น
เออเหลือง มันนั้นก็เก็บไปเอาพริกด้วยแม่
เนี่ยจะเก็บพริกนะ พริกก็มีอ่ะพริกพริก super hot ใช่ไหม พริกเราก็มี เด็ดมา มาดูนี่นี่นี่มาดูนี่ เมื่อวานเราไปสองลูกอะ
ยังไม่สุกหรอก ยังไม่สุกนี่นี่มาดูลูกนี้นี่
ไม่สุกได้ไงนี่เหลืองเลยเนี่ย
นี่อ่ะเหลืองอ่ะสุกคาต้นเลยเนี่ยเด็ดมา
โอ้พริกก็เยอะนะนั่นน่ะ ว้ายสุกทั้งต้นเลยจ้าฮอลแลนด์จ้าฮอลแลนด์เอากินสุก
พริกสุกพอดี เก็บไหม
มาสวนก็ได้เก็บพริกนั่นแหละ อุ้ยเพราะว่าปกติมา
นั่นน่ะนั่นสองลูกนั้นน่ะ
ไหน
มันกำลังเป็นสี
เออแดงแดงแดง กำลังแดง
อ่า
กำลังจะสุก นี่จ้าพริกสดสดจากต้นเลย อันนี้คือ
ซุปเปอร์ฮอต
ซุปเปอร์ฮอตไม่ใช่เล็บมือนางเหรอ
บัวบัวซุปเปอร์ฮอต
มันเรียวๆนะยาวๆ
ไอเปลือกตั้งนานี่เผ็ดมากเลย
เหรอเนี่ย กำลังหนากินใส่ตำบักฮง
ออกมาทั้งผุนมีอีกอยู่แม่
นี่นี่ อ่อนเนี่ย
โอ้พริกนี่
พริกปลูกเองจ้ะ
แพงนะเดี๋ยวนี้นะ
ใช่
สิบยี่สิบบาทได้นิดเดียว
พ่อพ่อใส่ตำบักฮง มา ไปต่อไปต่อ ไปต้นยี่ราดูพริกต้นนี้ดิเนี่ยเอาพริกต้นนี้ก่อนมั้งหรอก
แดงแล้วเนี่ย
ทำไมเห็ดอุปปุ่มอิมปิม <laughs> เขาเอิญพริกอย่างน้อยอ้วนๆหนึ่งเด่นอะพริกอะไรนะ
พริกเครือ
อืม
พริกเครือ
ดูสิพริกแอปเปิลบอ
พริกเครือ
เหรอ ใช่บอ
แชนพริกเครือนั่นล่ะ กินกับก๋วยเตี๋ยว
เอาไปเฮ็ดพริกเผาใช่ไหมไปเผาเนาะ
ไม่เอาไปกินกิ้มกะปิ
กินสดๆอ๋อ
กิ้มกะปิกินก็ก๋วยเตี๋ยว
อืม
นี่เขียวๆนี่
ลูกเห็ดอุ้มปุ้มอิมปิมอยู่ลูกอ้วนๆไหนไหนไหน
นั่นหน่วยซุกนั่นน่ะนั่นอยู่ข้างล่างว่ามันมันหล่นหมดนั่นน่ะ
ไม่เห็น
แดงๆนั่นน่ะเออแดง
นี่ไหนไหน โอ้ยมันร่วงมันร่วงไม่เอา
เก็บไปเฮ็ดแนว
ปล่อยให้มันอยู่นี่แหละมันได้เกิด เกิดแล้วเราก็ได้นั่นผ่านอ่ะ นี่จ้ามะเขือ
เก็บบักเขือน้ำจ้าในๆกับมาละ
หลายมือเราไม่ได้เก็บจ้ะ
บ่ได้มาเก็บหลายมือละ มันสิแก่ก่อนเก็บไป
เก็บเก็บเก็บไปทำซุปมะเขือ ใช่ไหม มันก็เยอะอยู่นะเนี่ย
เมื่อแค่นี้ก็เก็บจ้า เยอะอยู่เนี่ย โอ้เก็บอันนี้แมลงเอาทิ้งไป
มันแรง กว้างไป
หันมาพอหันมาพอบักฮุงต้นนี้โอ้ยว่ะ
เยอะใช่ไหมอันนี้ยังอ่อนอยู่
หน่วยใหญ่ดี ดอกบักฮุงเขาหลายหลาย
มะเขือเราก็เยอะนะเนี่ยโอ้โห เอาถุงมาหน่อยนิดเดียวเอง
เก็บไปเลยไหนๆก็มาไม่ได้มาหลายวันแล้วล่ะมันจะแก่ทิ้ง
พรุ่งนี้วันอะไรพรุ่งนี้วันศุกร์ นี่อ่ะจะ เยอะ
อือหือจ้า
อ่ะ
เอาแม่
อ่ะ นี่ลูกหนึ่ง นี่ลูกใหญ่เลยเนี่ย อืมเค้กดำเค้กดำลูกเบ้อเร่อเลย ว่ามันลื่นตกอีกไหมเนี่ย
ตั้งใจว่าจะมาเก็บอัน
ตะไคร้อย่างเดียว
ตะไคร้กับใบยี่หร่ามาได้ล่ะ พันใดบักเขือ
มาเจอมะเขือใหญ่บ่ได้เก็บหลายมือแล้วจ้ะ
ป้านบักทั่วยายตุ๋งไหมจ้า
มาเก็บกัน
พุ่นน่ะบักทั่วแม่ บ่ได้มาสวนจักเทือหลายมือแล้วนี่
หลายวันแล้ว เดี๋ยวออกมาแต่ร้อน
ต้นบักขัวต้นมะเขือท่วม สูงซ้ำหัวยายตุ๋งเลย
มันงามเนาะ
สูงซ้ำยายตุ๋งเลยจ้า
มันงามมันงาม <laughs> หมดยัง
เฮ้ย โอ้ดอกบักเขือได้เต็มถุงเลยจ้า
โอ้ยมันขัวก็ยาวไปเก็บเดี๋ยวได้แป้งมาเก็บ เก็บแล้วนะยี่หล่างามมาจ้างามงาม
ว้ายีหล่าถ่วมหัวยายตุ๋งเลยจ้า
สวมหัวเลย
เออยุง
เด็ดเลยจ้ะเด็ดแล้วมันจะแตกใหม่อีก นี่ แต่เขาบ่เด็ดมันก็สิบ่แตกไหมให้เขากินพอเนาะ
พอละพอละใส่เยอะมันจะเผ็ด
เห็ดหอม อ๋อเจอมะเขือต้นนี้
เก็บบักบวบเหลี่ยมก่อนจ้า เออ บวบเหลี่ยม กำลังเป็นหน่วยหน่อย
มะเขือ งามงามรู้สึกว่าพอฝนตก มัน
เอาแม่
ใหญ่ขึ้นเหรอ
เดี๋ยวไปเอาอีกหน่วยหนึ่งก่อนอยู่ในหัน เอาหน่วยนี้ว่าเป็นแก่หรอวะ
ไม่เอาแล้วลูก
เป็นแมงเนาะ โอ๊ยตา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 ย นี่จ้ะบักบวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยม
บ่ได้ออกมาสวนหลายนะเนี่ย กี่วันแล้วว่าเรา
เอา
สามสี่มื้อเราจะบ่ได้ออกมาสวนบางทั่วจะเนี่ยบางทั่ว
ไหนมึงสิ เบิ้ง
ฮะ
นี่หน่วยหนึ่งกำลังหน่อยๆ
บ่เอา
ไปพ่อก่อนเดี๋ยวจะออกมาเก็บ
ไปดูมะเขือเหรอนี่จะมะเขือนี่ตรง
นี่จ้า ตั้งใจสิมาเก็บ ใบยี่หร่ากับเอาตะไคร้ได้ผักเยอะมากเลย มะเขือ บวบเหลี่ยมมะละกอสุกก็ได้ ไปจ้ากลับบ้านกันไปเฮ็ดกับข้าว
อืม
ผัดผักที่ไปเก็บมาจากไร่จ้าทั้งหมดเลย
นี่อะไรคือมะระกอ
เอามีดออก เยอะมาก เดี๋ยวเราไปล้างทำความสะอาดก่อนจ้า เครื่องแกง ที่เราสิใส่มื้อนี้ก็สิส่วนประกอบก็สิมีเอ่อตะไคร้หอมแดงกระเทียมพริกแห้งอันนี้แช่น้ำแล้วนะคะ เราก็สิมาซอยแล้วก็สิมา โขลกค่ะ หั่นหอมก่อนค่ะ จะได้ละเอียดเร็ว กระเทียมก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ มันจะได้ละเอียดเร็ว
เวลาตำจะได้บ่กระเด็นกระดอน
หั่นตะไคร้ค่ะ อันนี้ตะไคร้เขาใส่จากหัวเนี่ย
แล้วแต่ความชอบ สามสี่หัวใส่ เพราะว่าต้องใส่ตะไคร้เยอะๆ มันถึงจะหอม มันถึงจะเหมือนเป็นไก่คั่วตะไคร้ สมุนไพรเยอะๆ ใส่ตะไคร้หลายๆเลยจ้ะ
มันจะหอมตะไคร้
ใช่ ตะไคร้เท่าหลาย ใส่เข้าไปเลย
ใส่พริกสดพริกแห้ง
พริกแห้ง
แช่น้ำละ
ใช่ สีมันจะได้สวยๆหน่อย
ใส่ลงไป
เสร็จแล้วก็จะทำการตำจ้ะ
จ้าไปตำจ้ายายตุ๋ง
ตำจ้ะ ตำ
ใส่เกลือเข้าไปนิดนึงค่ะ
ตำให้พอหยาบๆจ้ะ บ่ต้องตำให้มันละเอียดหลาย
ตำกับพื้นเลยจ้า มันจังบ่เสียงดัง ตำบนแคร่ไม่ได้มันดัง แคร่จะหักก่อน
จังเลยเนี่ย มันก็แกงก้างก็มัดๆด้วยนะ นี่เครื่องแกงก็เสร็จแล้วจ้า ตำพอหยาบๆ ต้องให้ละเอียดมาก
ตักใส่ถ้วยไปจ้า
เติมมานิดนึง นี่
ตักใส่ถ้วยพักไว้ก่อน
เครื่องแกง สีแดงแดง เอาเสร็จร้อย
อันนี้ใบยี่หร่าสุพรก็เด็ดแล้วก็หั่นไว้แล้วจ้า ขั้นตอนต่อไปก็จะมา หั่นไก่ค่ะ เราจะใช้อกไก่นะวันนี้
ได้นะ ประมาณนี้เนาะ
จ้า
หนังก็ใส่ไปโหลดจากหนังมัน ของแซ่บ ของอร่อย
เราก็เสร็จแล้วจ้า หั่นไก่เรียบร้อยตำเครื่องแกงเรียบร้อยใบยี่หร่าแล้วก็ซอยเรียบร้อย เราจะไปผัดแล้วจ้า ขั้นตอนนี้ ตั้งกระทะค่ะ ใส่น้ำมันค่ะ
ใส่น้ำมันอีกนิดนึง
ผัด ผัดตะครับ ไก่ผัดตะไคร้จ้า ตั้งไฟกลางนะจ๊ะ
น้ำมันเริ่มร้อนละ
น้ำมันเริ่มร้อนละ
เราก็จะเอาเครื่องแกงลงมาผัด เดี๋ยวเอาเครื่องแกงก่อน อันนี้ก็จะใส่เครื่องแกงแล้วจ้ะ อ่า
ผัดเครื่องแกงให้หอม
หอมเลยเครื่องเนี้ยหอมหอม มัน
เติมน้ำนิดนึงจ้า
มันแห้งเติมน้ำนิดนึง อืม
ผัดเครื่องหอมแล้วเราก็สิใส่ไก่ลงไปจ้า
ใส่ใส่ไก่ลงไปเลย โอเค เดี๋ยวลงมานิดนึง
ติดใบยี่หร่าไปนิดนึงไม่เป็นไรค่ะ
ให้มันเห็ด ใส่น้ำนิดนึงค่ะน้ำล้างครก ไม่ต้องให้มันแห้งให้มันน้ำสุกๆ ให้มันน้ำสุกๆ
ไก่สุกแล้วจ้าเราก็สิมาปรุงจ้า
รสดีหนึ่งช้อน
รสดีหนึ่งช้อนชา
อ๋อ รสดีชูรส ชูรสครึ่งช้อน
ชูรสครึ่งช้อนชาค่ะ
น้ำตาล
น้ำตาลครึ่งช้อน
ประมาณนี้นะ
จ้ะช้อนโต๊ะ
เพราะว่ามัน มันจะออกรสหวานหน่อยนึง
ครึ่งช้อนโต๊ะ
ขึ้นก่อนจะขึ้นก่อน โอ้ กลิ่นมันฉุนเลย ช้อนหนึ่ง
ใส่น้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ
หนึ่งช้อนนะ น่าอร่อยจัง ใส่ปรุงให้ ปรุงรสก่อน
โอเค
อร่อยเลย อร่อยเลยสุดท้ายแล้วนะจ๊ะเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วใส่ใบยี่หร่าจ้า
สุดท้ายจ้ะ
ใส่ใบยี่หร่าเข้าไปเลย หอมใช่ไหมหอมใบยี่หร่า
กินกับข้าวสวยร้อนๆเนาะ
ใช่ อืม มันเป็นอันเสร็จเลย
มาปิดแก๊สจ้า
ปิดแก๊สจ้าเสร็จเรียบร้อย ไอ้น่ากินไหมคะ
ตักใส่จานเลยค่ะ
โอเค ใส่หมดเลย อ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วจ้า ตั้ง
เสร็จแล้วค่ะ
ไก่คั่วตะไคร้ฝีมือยายตุ๋งจ้าทำง่ายๆสไตล์ยายตุ๋งทำจ้ะ
อ่าสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตาม
กดแชร์กดติดตาม
เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ